เจอกันทุกวันไม่ไหวนะ หล่อไม่ไหวพี่อะสัมผัสไม่ได้มองตาหนูปุ๊บพี่ลืมคำถามเลย
อืม เอ้ย สายตาเหรอครับ ไม่จริงฮะไม่จริงเลยง่วงแหละตะกี้ยังวีนอยู่เลยนะงง
วีนใครไม่ได้วีนเลย
อุ้ยเรา
เอายัง
เออ
เหลือ
เดี๋ยวเอาไม่ ได้ไหม
หนูไม่ถือค่ะหนูไม่ถือให้ใครทั้งนั้นไม่ถือให้ใครทั้งนั้น
ถึงไหม
รำคาญกว่า เมื่อกี้เอาอะไรมานะกางเกง
ใช่ครับผมของผมเป็นกางเกง
กับผ้าห่ม
ใช่ ของหมุนกาง
ใช้จริงเลยป่ะ
ใส่จริงเลยอันนี้ครับผมใช่
ตายไปแล้ว
<laughs> แล้วยังไม่ได้ซักด้วยพี่เขินมาก
ยัง คุยเฉย
<laughs> พร้อมครับ
ๆโอเคไหมคะ
ครับผม
อะไรนะ
ครับผม
โอเคค่ะบุญเปรมวันนี้มาร่วมงานด้วยกันอีกแล้ว
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะงานนี้แบบไม่ได้งานธรรมดาคือทำบุญด้วย
ใช่ก็ได้ร่วมทำบุญกับแฟนคลับนะครับเพราะ รายได้ที่ได้ที่เขาประมูลมาก็นำไปสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนานะครับก็นำไปช่วย
เหลือผู้ประสบภัยโควิด
ใช่โควิดใช่ครับผม
ถือว่าตักบาตรร่วมกันทำบุญร่วมกันแล้วเนาะ
ใช่ครับประมาณนั้นชาติหน้าจะได้เกิดมาเจอกันอีกอะไรอย่างนี้ไม่รู้เขาอยากเจอบุญหรือเปล่า
ใช่ครับ แหม
อยากเจอไหมคะ
แหมตัวเองอ่ะตัวเองอ่ะตัวเองอยากเจอหรือเปล่า
อะไร
เออ
ไม่รู้เว้ย
วันนี้เอาอะไรมาประมูลคะเห็นบอกมีของรักของห่วงของ
ครับ
ใช่
เราด้วย
ของบุญเป็นกางเกงยีนครับผมเป็นกางเกงยีนของเฮียวินที่ใส่เข้าไปในเซตแบบถ่ายจริงๆเลยก็จะมีอยู่ตัวเดียวนะครับเพราะกองงบน้อย
อืม
<laughs> ใช่
ซักยังคะซักยัง
ยังไม่ได้ซักนะครับผมแล้ว
มีป้ายติดด้วยว่าเฮียวิน
ใช่เฮียวินแล้วเราก็ขโมยที่กองมาใส่ครับผมเพราะมันสวยดี
แล้วก็เอามาทำบุญเลย
ใช่ครับผม
ครับผมของผมเป็นผ้าห่มครับผมเป็นผ้าห่มที่ผมใช้แบบเวลาดูหนังเนี่ยจะเอามาห่มคอแบบนอนทับอะไรอย่างงี้ใช่แล้วคือแบบมันเป็นนิ่มมันนิ่มคือ
ของเราล่ะ
เขาเป็นคนที่เวลานอนเขาจะชอบเอาผ้าห่มมาหนุนคอ
แล้วเราใช้ตลอด
อ้าวทำไมเรารู้ล่ะ
เขาเคยบอกครับเขาเคยบอก
อ๋อ
เขาเคยบอกครับ
เออ
ใช่
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นผ้าห่มที่เราใช้อยู่ประจำ
ใช่จริงๆเป็นของน้องสาวครับผมแต่ว่าน้องสาวให้มาผมก็เลยยึดมาเลยแล้วผมก็ใช้มาประจำเพราะว่า
เออ
มันเป็นผ้าห่มที่นิ่มอันเดียวที่ผมมี
อืมแล้วก็กางเกงยีนซักหรือยังคะ
ไม่ซักครับผมเอ้าเราต้องทิ้งกลิ่นไว้
เอ้าแต่แล้ว
<laughs> ใช่
ทำบุญไปเท่าไหร่คะวันนี้ได้เงินทำบุญไปเท่าไหร่
เออ 30,000 บาทครับผมใช
30,000 ของเราเท่าไหร่
่ของเปรม
ผม 100,000
ใช่
รวมกันแล้วก็
130,000
130,000 บาท
โอ้ยตายแล้ว
ก็ไม่เคยทำบุญแบบขนาดนี้มาก่อนก็แบบดีใจใช่
ก็เป็นบุญใหญ่เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีครับผมคือเราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ทำบุญบ่อยเท่าไหร่พอแบบมาได้ทำบุญเราก็แบบ ดีใจใช่เพราะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบช่วยแบบผู้ที่เขาประสบภัยโควิดนะครับผม
ใช่
ใช่
ผมก็ดีใจครับได้ทำบุญคือมันเป็นการกระทำที่คือมันมีรูปธรรมคือได้ช่วยคนจริงๆใช่ผมชอบทำบุญแบบนี้มากกว่า
อืม ใช่ อย่างนี้มากกว่า
เออแล้วก็ มีชวนกันไปทำบุญบ้างไหมคะต่อจากนี้แบบพอเราได้ทำบุญร่วมกันแล้วหรือว่าก่อนหน้านี้เคยชวนกันไปทำบุญไหมหรือว่าคู่เรานี่ไม่ได้เข้าวัดเลย
เอาจริงๆนะคือถ้าทำบุญแบบตามวัดผมกับพี่บุญแทบจะไม่เคย
ใช่ จะไม่เคยใช่เรารู้สึกแบบชอบทำบุญอย่างนี้มากกว่าแบบให้เขาตรงๆเลยอย่างก็รู้ว่าเขาได้รับอย่างใช่ครับผม
เออ ใช่ ใช่
ใช่
ทำบุญที่เห็นเราเห็นภาพเราจับต้องได้
<laughs> อืม
ต่อจากงานเดี๋ยวหลังจากงานเนี้ยจะได้เห็นน้องๆออกคู่กันอีก
อ๋อก็ อ๋อเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีมีตของด้ายแดงเนาะใช่ครับผม
ใช่ที่เพิ่งเปิดขายบัตรไปวันนี้ครับผมได้ข่าวว่าบัตร่ขายหมดแล้ว
ใช ขายหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับผมหรือเปล่า
ภายในกี่ชั่วโมงกี่นาทีอันนี้ได้ดูไหมคะ
7 นาทีครับ 7นาทีบัตรหมด
เป็น7 นาที
7 นาที
ใช่
หมดเกลี้ยงเลยกี่ใบครับพอ
ที่ ก็ที่จริงน่าจะพอมีเหลืออยู่ครับผมคือ
มันมีบัตรหลุด
ใช่มียังเหลือบัตรหลุดอยู่
ที่จองไปแล้วแล้วคนเขาไม่ได้โอนนะ
ใช่ครับผมก็คือถ้าเกิดใครจะซื้อก็ยังซื้อทันครับผมไม่อยากให้ไปซื้อแบบ
ข้างนอก
ที่เขาแบบเปิดรับเพราะแบบใช่เพราะมีคนโดนโกงแล้วซึ่งอันเนี้ยคือบุญไม่ชอบอยู่แล้วแบบพวกมาโกงอะไรพวกนี้ซึ่งเราก็คิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงให้เขาแบบได้เงินคืนเหมือนกันเพราะคนโดนโกงแบบเป็นหมื่นเลยนะครับหลายคนมาก
มิจฉาชีพเยอะ เออใช่ คือเราอยากเตือนสติแฟนคลับทุกคนที่ซื้อมากกว่าคือเราไม่สามารถไปกำจัดมิจฉาชีพอยู่แล้วคือเราอยากให้ทุกคนมีสติกับการดูข้อมูลว่าอันไหนมันถูกต้องอันไหนไม่ถูกต้องมากกว่า
ใช่ ใช่
มันมีผลกระทบมาถึงเราไหมคะพอแบบว่ามันมีบัตรผีบัตรปลอมมา
จริงมันก็มี เรา
มันไม่ใช่มันไม่ใช่บัตรปลอมแต่คือแบบเขาโกงแบบใช่พอโอนเงินไปก็หายไปเรารู้สึกว่าแล้วเขาโกงเงินแบบคนที่เขารักเราตั้งใจจะมาหาเราอ่ะ
เรา อืม คนของเรา
เออ
คือบุญ ยอมพูดจริงคือโมโหมากที่จริงแบบมีเคสหลายเคสอยู่ซึ่งแบบที่จริงอยากลงไปเคลียร์ให้เองด้วยซ้ำอยากพาไปแจ้งความอะไรอย่างนี้แต่ก็ด้วยความที่มันทำไม่ได้นะครับใช่แต่เราก็พยายาม
เออ
retweet พยายามทำให้เขาแบบ ให้ยังไงอ่ะให้เป็นที่รับรู้มากที่สุดอ่ะใช่ครับผมใช่ครับผมเพื่อกระจายข่าวแบบไม่ให้เขาโดนใช่ครับผม
อันนี้ทราบได้ยังไงคะว่าแบบมันมีเรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้น
บุญเป็นคนชอบส่องทวิตเตอร์ครับผมเป็นคนแบบ เราจะมี acc หลุมเนาะหลายๆ acc ไว้ส่องแบบไว้ follow แฟนคลับอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะดูว่าความเป็นมาความเป็นไปของเขาในแต่ละวันเป็นไงบ้างบ่นถึงแฟนบ้างบ่นนู่นนี่
อ่า
จิปาถะเยอะมากใช่
เผยแล้วนะว่ามีแอปหลุมเผยแล้วนะ
มีบุญมีประมาณ4 acc 3-4 acc ได้คือแบบเราชอบดูว่าแฟนคลับเขาทำอะไรวันนี้เป็นไงบ้างอารมณ์ฉุนเฉียวอะไรหรือเปล่าใช่
เออ เออ อืมคุณรู้สึกไงบ้างพอมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นพอเขาโมโหแล้วเรา
เนี่ย
เออคือผมอ่ะก็ยังรับรู้อยู่ครับแต่ว่าต่อไปน่าจะเป็นการแบบอย่างที่ผมบอกแหละอยากให้ทุกคนมีเขาเรียกว่าระมัดระวังมากกว่านี้เราไม่สามารถให้คนเขาไม่โกงได้คือมันคือคนโกงอยู่แล้วพี่เก็ตป่ะแต่คือเราแค่บอกว่ามีสติในการที่จะซื้อบัตร
ใช่ก็
อืม
เออเราคุมแต่ที่เราคุมได้จริงๆแล้ว
แล้วทางต้นสังกัดทางผู้จัดการเราเองมีวิธีการแก้ไขหรือว่าจะทำยังไงต่อไปไหมคะ
ก็คือเหมือนทางสตูเหมือนพี่นิวก็บอกว่าคือที่จริงอ่ะมันยังเหลือบัตรที่หลุดอยู่
อืม
ก็เลยยังไม่อยากให้ซื้ออย่างนี้อยู่แล้วเพราะที่จริงเขาออกมาเตือนก่อนที่จะให้กดบัตรครับผมว่ามันมีเกิดเคสอย่างเงี้ยขึ้นมาทุกมีตอยู่แล้วใช่ครับก็
ใช่
เอาจริงมันเป็นเรื่องที่สตูก็แก้ไม่ได้มันต้องแก้ที่ตัวแฟนคลับเองก่อนว่าคือกดเองดีกว่าถ้ากดไม่ได้ก็ ก็อาจจะต้องรอบัตรหลุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
หลายคนก็ไม่บนบานกันบอกให้กดได้กด
ดีกว่า
ใช
ครับจริง่
ได้
คือ
รอจาก Official ดีกว่า
ใช่ เรารู้สึกเห็นใจแบบถ้าเกิดเขาเสียตังค์แล้วเขาก็ไม่ได้มา
แลกบัตร
คือแบบมันรู้สึกว่าเขาน่าจะเสียใจมากครับผมเพราะเขาตั้งใจมาหาพวกเราจริง
อืม ฝากถึงคนที่ทำเรื่องราวพวกนี้หน่อยค่ะ
อ่ะเต็มที่
ๆก็ ฮะ
เต็มที่
ให้ใส่ได้เลยฮะ
<laughs>
ก็ ถ้ายังทำต่อไปเดี๋ยวคุณเจอผมครับ
เออ
อืมจริงๆเพราะผมเดือดมาตั้งแต่วันก่อนแล้ว
อืม
ใช่ครับผมก็ถ้าเกิดยังทำอยู่เดี๋ยวเจอกัน
ก็ไม่อยากให้คนที่รักเราเจออะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ครับผม
คุณว่ายังไงคะฝากหน่อยค่ะ
ครับผมอ่ะพี่บุ๋นเตือนคนนี้ไปแล้วคนนี้ขอเตือนแฟนคลับทางเราดีกว่า
เออ
ใช่
คือ มีสติในการซื้อบัตรเช็คข้อมูลดีๆจริงๆอยากให้ซื้อจากทาง Official มากกว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไว้งานหน้าดีกว่าผมว่าขอปลอดภัยไว้ก่อนครับ
อืม ฝากงานนี้นะคะขาย
ครับ
<laughs>
เป็นเรื่องราวดีๆบ้าง
ฝากผลงานใช่ไหมครับผมครับผมก็เร็วๆนี้จะมี
อ่า
MV ขอเวลาลืมใช่ที่บุ๋นกับเปรมแบบเป็นนำมา cover ใหม่เป็น MV ครับผมใช่ก็น่าจะได้ดูเร็วๆนี้แล้วก็อันนี้ on หลังลองเอ้ยอ๋อลองของจบแล้วนี่นะ ใช่แล้วก็จะมีต้นปีหน้าครับผมเป็นซีรีส์เชือกป่านใช่ครับผมเป็น เขาเรียกว่าไทำลายเดียวกับด้ายแดงแต่จะเป็นบุ๋นกับเปรมที่แบบเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักใช่ครับผมก็ฝากติดตาม
ใช่ครับ ขอฟังอย่างหนึ่งพอดีว่าวันที่6นี้จะมี Sitcom World ครับผมคือตอนนี้ยังขายบัตรอยู่นะทุกคนสามารถมาซื้อได้ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
<laughs>
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
เงินเยอะ ครับผม เปิดได้ยัง ดูด้วยเอาน้องไปออกรายการด้วยนะ
ฝั่งนี้ด้วยจ้า
เข้าไปได้ เออ
เปรมมาข้างหน้าหน่อยเปรม บุญเปรมต้องทางนี้ด้วยจ้า
เปรมต้องพี่ เดี๋ยว
คุณเปรมลากให้พี่หน่อย